อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวมาตรฐานป้อมหน้าขาออกนะครับพระเอกของเราก็จะเป็น มะเปาซีนะครับ เป็นรถนะครับ ส่วนมูฮัมหมัด ก็จะเป็นรปภพระเอกรูปหล่อหน้ามนนะครับ จะมารีวิวมาตรฐานป้อมหน้าขาออกอ่าเริ่มเลยรถมา
ครับขออนุญาตแลกบัตรคิวนะครับ ขออนุญาตจอดถอยรถนะครับ ท่านรอรอรับบัตรสักครู่นะครับ ครับคุณมะออซีครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ครับ
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ มาตรฐานป้อมหน้าขาออกของเรานะครับ พระเอก รูปหล่อหน้ามนคนหน้าเดิม มะเปาซีและมูฮัมหมัดนะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ติดตามนะครับ อย่าลืมกด กระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ